สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง มื้อนี้บอมกะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังจ้า มาเบิ่งกันจ้า บอมมาขุดข่าจ้าพี่น้อง มาขุดข่า นี่ก็มาหาข่าหาตะไคร้อยู่ข้างไฮ่ข้างนาข้างเถียงข้างท่งข้างบ้านข้างซองนี่ล่ะพี่น้อง มาหาข่าจ้ะ สิเอาไปเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะว่าบอมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังกันมื้อนี้จ้ะพี่น้อง มาขุดข่าจ้ะ ขุดข่าก็อย่าลืมถมขี้ดินนะจ๊ะพี่น้อง คันบ่ถมขี้ดินเดี๋ยวข่าสิบ่เกิดอีก ขี้ดินถมไว้เนาะค่ะ มันฝนตกใส่สิได้เกิดขึ้นมาจ้ะ เกิดหน่อขึ้นมาอีกจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาเอาตะไคร้จ้ะ เอาข่าเอาตะไคร้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวแซ่บๆ สู่กินจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแนวแซ่บๆ จ้า ได้ข่าแล้วกับตะไคร้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็สิเอามาล้างจ้ะพี่น้อง ล้างกันให้สะอาดเลยค่ะ เพราะว่าขี้ดินตามซอก ไอ้ใบตะไคร้ใบข่าในซอกข่าที่เวลาเราสับเดี๋ยวมันสิเป็นขี้ดินติดนะคะ เราก็ต้องล้างให้ดีๆ ค่ะ แล้วเราก็แช่ไว้ก่อนนะคะ ล้างแล้วก็แช่ไว้เพื่อสิให้ขี้ดินหลุดออกจากข่านะคะ ขี้ดินที่ติดอยู่ในหัวข่านะคะ ต่อไปเราก็สิมาล้างหอมจ้ะพี่น้อง หอมนี่ก็ซื้อมาแต่ตลาดจ้า หอมก็สิมีผักขึ้นฉ่ายหรือว่าผักตังโอจ้ะพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะ ผักขึ้นฉ่ายหรือว่าผักตังโอ แล้วก็ผักต้นหอม แล้วก็ซี่หอมคือหอมป้อมนะคะพี่น้อง แล้วก็หอมเปรย์ แล้วก็มีใบมะกรูด มีผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่อยู่บ้านเอิ้นผักขะแยะจ้ะพี่น้อง ก็ซื้อมาแต่ตลาดจ้ะ เดี๋ยวสิเอามาใส่จ้ะ นี่เมนูเอกเลยจ้ะ มื้อนี้บอมได้หัวเข่าไก่มาจ้ะพี่น้อง เมนูเอกเลยจ้ะ มื้อนี้ได้หัวเข่าไก่มาแต่ตลาดจ้า กิโลละ 50 บาทจ้ะ ซื้อมาโลหนึ่งจ้ะพี่น้อง ซื้อมาโลหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็เอามาล้างก่อนจ้ะ การที่เราสิล้างหัวเข่าไก่นี่ เราก็ต้องล้างด้วยเกลือนะคะ ด้วยเกลือ เพราะว่าหัวเข่าไก่เขาก็อาจสิใส่สารใส่หยังมาแบบกันเน่ากันบูดกันเสียเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยล้างด้วยน้ำเกลือ เพื่อบ่ให้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวนะคะพี่น้อง ล้างให้ดีๆ จ้ะ ล้างคั้นให้ออก คั้นกลิ่นคั้นหยังออกจ้ะพี่น้อง ล้างจนรู้สึกว่าไอ้กระดูก เอ้ย หัวเข่าไก่อะ มันมีสีขาวๆ ใสนะพี่น้อง ขาวๆ อะ สังเกตน้ำไว้จ้ะพี่น้อง ล้างตอนแรกสังเกตเบิ่งว่าน้ำยังขุ่นยังหยังเลยค่ะ น้ำขุ่นเพราะว่ามันสิมีสารกันบูดกันหยังที่มันสะสมอยู่ในที่เขาเอามา พูดถึงว่าเราก็กันมัน ย้านมันเน่ามันเสียเนาะพี่น้อง เราก็สิใส่สารใส่หยังมา เราก็บ่รู้คือกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องเอามาล้างก่อน ทำความสะอาดให้ดีๆ จ้ะพี่น้อง สังเกตน้ำน่ะ เวลาเราล้างน้ำมันสิดำนะคะ ล้างออกดีๆ ค่ะ ล้างหลายๆ น้ำค่ะ แต่บอมสิล้างประมาณสองน้ำสามน้ำ แต่บอมสิถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้นะคะพี่น้อง เอาจนแบบว่าไก่อะขาวใสเลยจ้ะ แล้วก็มันก็สิบ่มีกลิ่นคาวจ้ะ สิบ่มีกลิ่นคาว หลังจากที่เราล้างแล้ว เราก็พักสะเด็ดใส่ถาดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สังเกตสีของหัวเข่าไก่มันสิขาวใสนะคะ ขาวใส แล้วก็น้ำ สังเกตน้ำจ้ะ น้ำมันสิบ่ขุ่นนะคะ น้ำมันสิใสค่ะ คือเราล้างดี ล้างดีแล้วนะคะ เป็นประโยชน์ต่อเฮาเองนำจ้ะพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิมาต้มน้ำเลยจ้า นี่ค่ะ ต้มน้ำจ้ะ กะเอาประมาณ กะประมาณเอานะคะ น้ำกับไก่ หัวเข่าไก่ที่มีจ้ะพี่น้อง ไล่มาขนาดนี้ยังบ่ได้บอกพี่น้องเลยจ้ะว่าสิมาเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้บอมก็สิมาเฮ็ดต้มยำหัวไข่ โอ๊ย ต้มยำหัวไข่ <laughs> บ่ได้ฟ้าวเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บอมก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มยำหัวเข่าไก่ใส่บักเม่าจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้ะ นี่ แล้วมาเบาะต่อกันเลยจ้ะ แล้วเฮาก็สิมาหั่นตะไคร้จ้ะ ตะไคร้เฮาก็ต้องทุบๆๆ แหน่จักหน่อยนะคะ เพื่อให้มันแตกกลิ่นแตกความหอมของตะไคร้นะจ๊ะ ทุบๆ แล้วก็หั่น หั่น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้ะ เพื่อที่เฮาสิเอาไปไว้ใส่หม้อนะคะพี่น้อง หั่นตะไคร้ ก็ได้ตะไคร้มาสองหัวจ้ะพี่น้อง ที่ไปพาพี่น้องไปสับมาอยู่ในกอล่ะพี่น้อง ตะไคร้สดๆ หอมๆ เลยค่ะ ได้ตะไคร้มาสองหัว แล้วก็ได้ข่ามานำจ้ะ หั่นตะไคร้แล้วก็มาหั่นข่าจ้ะพี่น้อง ข่านี่ก็ล้างอย่างดีเลยค่ะ แช่น้ำให้ขี้ดินผุออกแบบพี่น้อง ให้สะอาดสะอาดเลยล่ะค่ะ มันจั่งค่อยเวลากินแล้วมันจั่งค่อยสิแบบบ่แหยะบ่หยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นจ้ะ ข่าอ่อนเด้อค่ะนี่ แล้วเฮาก็สิกินแบบบ่ต้องแบบต้มถิ่มต้มทุ่ม หัวข่าก็กินได้ค่ะ ต้มกินนำกันนะคะ แต่ว่าตะไคร้ก็สิบ่ยำดอกค่ะ เพราะว่าตะไคร้มันแข็งแฮ พอเฮาหั่นข่าแล้วเฮาก็มาหั่นหอม อันนี้คือผักขึ้นฉ่ายนะคะ หรือว่าเขาเอิ้น บางคนก็สิเอิ้นตังโอนะจ๊ะพี่น้อง หรือสิเอิ้นบ่คือกันก็บ่ฮู้ แต่บอมเอิ้นขึ้นฉ่ายจ้ะพี่น้อง ก็เอามาหั่น หั่น หั่น อันนี้เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เฮ็ดให้ต้มยำนี่มีกลิ่นหอมจ้ะพี่น้อง ก็หั่น หั่นไว้ แล้วก็สิมีชีหอมนี่จ้ะ หอมป้อม หรือบ้านบอมเอิ้นหอมป้อมนะพี่น้อง หอมป้อมก็มาหั่น หั่นให้ไว้ใส่นำกันค่ะ ให้มันหอม รากก็สิเอาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันมีแนวที่ต้องเฮ็ดอยู่ ก็มาหั่นหอมเปรย์ค่ะ หอมเปรย์พี่น้อง บ้านบอมเอิ้นหอมเปรย์เด้อจ้า หั่นหอมหั่นหยังไว้ให้ครบจ้ะ นี่ขั้นตอนต่อไปนี่ที่เอาไว้และล้างไว้นี่ค่ะ ทุบค่ะพี่น้อง เอาสากมาทุบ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 จ้ะ ทุบแล้วก็เพื่อที่เฮาสิเอาไปลงหม้อแล้วจ้ะ ให้มันหอมๆ ให้กลิ่นหอมๆ นะคะ ทุบรากผักชีค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ ฉีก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 ให้เรียบร้อยค่ะ ฉีกเพื่อที่จะเอาไปใส่ในหม้อต้มนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมเข้าไปอีกจ้ะพี่น้อง จ้ะ ต่อไปหม้อเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เฮาก็สิใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า แล้วก็รากผักชีทุบจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปนำกันเลยค่ะ สิได้เพิ่มความหอม กลิ่นหอมนะคะพี่น้อง พอหลังจากนั้นเฮาก็นี่จ้า เฮามีลูกเมานะจ้า ลูกเมานะจ้า ลูกเมาคือเฮาบ่มีแบบบักขามเปียก โอ้ย บ่มีบักขาม บ่มีบักอันนี้ใส่นะคะ เฮาก็ใส่บักเมานี่นะคะ ลูกเมา มันเป็นรสเปรี้ยวนะคะ มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ ค่ะ ใส่แทนได้ค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาต้มยำหัวเข่าไก่ใส่ลูกเมาจ้าพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิใส่หัวเข่าไก่เลยจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำเดือดแล้ว เวลาใส่หัวเข่าไก่ต้องใส่ตอนน้ำเดือดเด้อจ้า เพราะว่ามันสิบ่ให้มีกลิ่นคาวนะจ้า คันใส่ตอนน้ำบ่เดือด เดี๋ยวมันสิมีกลิ่นคาวจ้าพี่น้อง <coughs> แหมจักหน่อยจ้า กะเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง บอมกะสิใส่พริก พริกเป็นลูกคือเก่าจ้า พริกลูกโดดนะคะ สิทุบๆ แหน่จักหน่อย เพื่อให้มันมีกลิ่นมีรสจักหน่อยนิดนึงจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้นะคะ ก็เลยต้องใส่เป็นพริกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ขอโทษทีด้วยค่ะ ที่ผิดพลาดไปนิดนึงจ้า เครื่องปรุงนะคะ บอมกะสิขึ้นเป็นหน้าจอให้เลยค่ะ ว่าปรุงอีหยังแน่ค่ะ มีขนาดเท่าใดจ้า ก็มาเบิ่งกันเลยค่ะ น้องเบิ่งละจ้า เบิ่งเอาจ้า นี่ค่ะ หลังจากต้มไปสักพักหนึ่งจนใกล้เดือดละค่ะ โอ้ย จนใกล้สุกแล้วค่ะ จนหัวเข่าไก่คิดว่ามันสุกน่าจะได้กินแล้วล่ะค่ะ ก็เลยเอาหอมเอาหยังที่เฮาหั่นไว้จ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ หอมๆ เลยจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ตอนที่ใส่หอมนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ พร้อมที่ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ สิใส่หอมเป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ หอมสิบ่ใส่ตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้หอมเปื่อย หอมแบบยุ่ยจั่งซี้นะ มันสิบ่มีกลิ่น บ่มีหยังนะสิพี่น้อง มันก็สิบ่สวยงามจ้ะพี่น้อง มีความสวยงามพร้อม <laughs> ก็ใส่ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ ค่ะ นี่ค่ะก็น่ากินแล้วค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นบอมก็ขอบอกก่อนเลยค่ะว่าเมนูนี้ก็เป็นสูตรไผสูตรมันคือเก่าจ้า ผู้ใดอยากแนะนำทำตามก็เฮ็ดกินได้เด้อค่ะ คลิปนี้บอมก็ขอขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ